สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องใหม่ของคุณหยางจื่อที่ถ่ายทำกันอยู่อย่างขมักเขม้นเลยนะคะ Story of Joy ค่ะ เรื่องนี้นะคะจะมีทั้งหมดนะคะ สามสิบแปด ตอนแล้วก็คาดว่านะคะ จะได้ดูกันในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะสำหรับนะคะเจ้าภาพก็คือ Tencent Video นั่นเองค่ะเรื่อง Story of Joy นะคะ เรื่องนี้นางเอกจะเป็นตัวที่ดำเนินเรื่องค่ะ ชื่อของนางเอกก็คือไม้เฉิงหวนนะคะ ส่วนพระเอกนะคะ รับบทโดยคุณชูข่ายค่ะ มาในตัวละครของเย่าจื่อหมิงสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จะเป็นแนวแบบดราม่าแล้วก็เป็นแนวครอบครัวนะคะ ชีวิตแบบครอบครัวครอบครัวนะคะ เพราะว่าคุณหยางจื่อมาทั้งทีก็ต้องมีบทอะไรที่หนักๆให้นางเอกได้เล่นนะคะ ตัวของไม้เฉิงหวนนางเอกนะคะ ก็เป็นเด็กสาวค่ะที่เกิดในครอบครัวธรรมดาธรรมดาในเซี่ยงไฮ้ครอบครัวหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะก็ได้มีการแต่งงานกับแฟนหนุ่มที่ชื่อว่าซินเจียเหลียงค่ะ ตามคำแนะนำนะคะของทางหลิวว่านอี้ผู้เป็นแม่ของเธอชักนำมาให้รู้จักกันนะคะ ทีนี้อย่างไรก็ตามค่ะสภาพเศรษฐกิจนะคะของทางด้านตระกูลฉินนั้นน่ะคือมันดีกว่าทางด้านของครอบครัวนางเอกเยอะนะคะ ก็ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันขึ้นมาเอาง่ายๆค่ะ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะก็มีการแทรกแซงชีวิตครอบครัวโดยผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเลยนะคะทำให้เกิดปัญหาขึ้นในครอบครัวคือถ้าปกติแล้วเนี่ยอย่างนางเอกนะคะกับตัวของซินเจียเหลียงเนี่ยที่แต่งงานกันนะคะมันปกติแล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะแต่ว่านะคะทางด้านของนางเอกนั้นคุณแม่ก็เป็นผู้ที่ชอบเข้ามายุ่งกับชีวิตตลอดเวลาเลยค่ะชีวิตของลูกสาวจะต้องมีนะคะมีคุณนายไม้เนี่ยเข้ามาดูแลโน่นนี่ค่ะก็เลยทำให้นะคะเร่งการเลิกราระหว่างนางเอกของพวกเราแล้วก็ฉินเจียเหลียงเนี่ยให้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่ามันต้องเลือกไงอยู่ๆนะคะก็ได้ต้องแบบมาต้องเลือกว่าความกตัญญูต่อพ่อแม่หรือว่าไอ้ความรักครอบครัวในครั้งนี้มันจะต้องจบไปนะคะนางเอกของพวกเรานะคะก็ต้องแบบยึดมั่นในความเป็นตัวตนของตัวเองค่ะดังนั้นนะคะหลังจากที่เธอได้พลาดมาครั้งหนึ่งแล้วกับการที่ให้แม่เข้ามายุ่งกับชีวิตมากเกินไปเนี่ยดังนั้นค่ะนางเอกนะคะไม้เฉิงหวนนี่ก็ค่อยๆละทิ้งนะคะความความเอาใจใส่อันแข็งแกร่งของแม่ค่ะคือการที่แม่เข้ามายุ่งกับชีวิตของเธอมากเกินไปนะคะเธอนั้นก็มาตั้งสติแล้วก็มีสมาธิแล้วก็กล้าแสดงออกนะคะ ทำผลงานของเธอออกมาคือก็ทำให้โฟกัสไปเรื่องของงานเนี่ยแหละค่ะนี่การเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ของไม้เฉิงหวนในครั้งนี้นะคะก็ได้รับการยอมรับจากคุณย่าเลี้ยงของเธอค่ะแล้วก็ได้มอบความไว้วางใจให้เธอนั้นทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดในการที่ไปเป็นนะคะผู้ดูแลจัดการโรงแรมค่ะและที่นี่เองนะคะก็เป็นที่ที่พระเอกของพวกเราดูแลกิจการอยู่นั่นเองก็คือเย้าจือหมิงนะคะพอทั้งคู่ได้มารู้จักกันค่ะก็มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะแล้วก็ได้รู้ถึงชีวิตของกันและกันนั่นเองโดยมีนะคะคุณย่าเป็นตัวเชื่อมนั่นเองค่ะดังนั้นแล้วทั้งสองคนนะคะพระเอกกับนางเอกจะเริ่มจากการที่เป็นหุ้นส่วนในเรื่องของการทำงานก็คือทำงานด้วยกันมาก่อนแล้วก็เริ่มเริ่มเข้าใจกันเรียนรู้กันมากยิ่งขึ้นนะคะตัวละครนะคะของคุณฉูไข่ในบทของเย้าจือหมิงนั้นจะเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่นนะคะเป็นผู้ชายที่เอ่อถ้าเกิดได้แต่งงานด้วยแล้วก็มีชีวิตครอบครัวด้วยเนี่ยเขาจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเพราะเขามีความรู้สึกคือความรู้สึกของความเป็นผู้นำอะค่ะแล้วก็จะไม่ละทิ้งครอบครัวไปก็คือจะจับมือกับผู้เป็นภรรยาไปเรื่อยๆนะคะคู่ครองของเขาแบบนี้แหละค่ะก็เลยทำให้นางเอกของพวกเรานะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เส้นใยบางๆต่างๆมันก็สานตัวขึ้นมาเป็นเส้นใยแห่งรักนะคะเริ่มต้นจากมิตรภาพแล้วก็เป็นความรักแบบแข็งแกร่งค่ะในที่สุดเรื่องนี้ก็จะจบลงอย่าง happy ending มากๆนะคะคู่ที่แท้จริงก็คือไม่เฉิงหวนกับทางของเย้าจือหมิงนั่นเองค่ะในเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆคงได้ดูวิดีโอเนาะที่มีการปล่อยออกมาเยอะแยะบนเหวยปอแล้วก็บน YouTube ก็มีคนเอาไปลงแล้วนะคะรวมทั้งสไตล์การแต่งตัวของคุณหยางจือต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะคุณหยางจือนั้นสวยมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะคะทุกอย่างโอเคเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมจริงๆเลยก็รอดูนะคะสำหรับเรื่องนี้สำหรับทักษะการแสดงไม่มีอะไรที่จะต้องห่วงไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นข้อกังขาอยู่แล้วนะคะอย่างเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์พวกเราก็เพิ่งได้เห็นคุณหยางจือในแบบจีน costume โบราณไปนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะก็รอชมเรื่องนี้ซึ่งเป็นจีนแนวปัจจุบันนะคะสำหรับ Story of Joy เนี่ยแหละค่ะเรื่องนี้นะคะเราจะได้เห็นฉากหวานๆของพระเอกนางเอกซึ่งก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นฉากที่ป้อนผลไม้กันนะคะแล้วก็เป็นฉากที่พระเอกกับนางเอกไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะอันนี้ก็จะมีรูปอยู่เต็มไปหมดบนเหวยป๋อเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะคุณชูข่ายเองก็มีแฟนคลับในประเทศไทยอยู่มากมายแล้วก็รอชมผลงานเรื่องต่อไปนะคะอยู่เพราะว่าคุณชูข่ายเราจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วนะคะในปีนี้กับจีน costume โบราณเนาะอินซีหิมะเจ้าดินแดนนะคะซึ่งช่องขนุนว่าขนุนชอบนะคะก็ได้ทำการเก็บรายละเอียดอยู่นะคะไม่รีบไม่รีบเท่าไหร่เรื่องนี้ค่ะแต่ว่าในเวอร์ชันละครจบไปแล้วนะคะมาดูนะคะทีมของ director ผู้กำกับของเรื่องนี้ค่ะเป็นนะคะ director อายุน้อยที่มี พรสวรรค์มากๆในวงการบันเทิงจีนในปัจจุบันค่ะ ชื่อว่าคุณเถียนอี้นั่นเองนะคะ เขานั้นนะคะเป็นแบบกำกับผลงานมาแล้วก็มีเรื่องที่เป็นม้ามืดอยู่มากมายหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็น Shine in Your Winter Night นะคะ ก็เป็นผลงานของเขาเช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้รับชื่อเสียงแล้วก็ได้รางวัลด้วยนะคะ ซึ่งในเรื่องนั้นก็เป็นการเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ในครอบครัวความรักแล้วก็ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นซีรีส์ที่มีคุณภาพสูงมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วยังได้นักเขียนบทละครนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ เป็นผู้ที่เขียนบทภาพยนตร์อยู่ค่ะ ทั้งสามท่านนะคะ มาร่วมงานสำหรับ Story of Joy นะคะ เขียนเรื่องเดียวแต่ว่ามาถึง สาม นักเขียนกันเลยทีเดียว นั่นก็คือคุณหลี่จิงหลิงนะคะ คุณอูเสียงหลิง แล้วก็คุณหูเสี่ยวอี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ โอ้โห ยิ่งสร้างความคาดหวังเข้าไปใหญ่เลยว่า Story of Joy จะต้องเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆแน่ๆเลยนะคะ การมาร่วมงานกันนะคะของคุณหยางจือกับคุณฉูข่ายนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นความท้าทายใหม่ๆให้กับทั้งคู่เลยค่ะ กับบทบาทของทีมเรื่องนะคะ ที่มันแตกต่างจากเรื่องอื่นๆไป แล้วทั้งสองท่านนี้นะคะ ก็มีผลงานที่เป็นที่ยอมรับในวงการบันเทิงมาอย่างชัดเจนแล้วด้วยล่ะค่ะ คุณหยางจือนะคะ ก็ต้องเน้นอีกทีหนึ่งว่าเป็นดารานักแสดงที่แบบรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ก็ถือได้ว่าค่ะ เป็นความโชคดีของพวกเราเนาะที่จะได้ดูนะคะ คุณหยางจือกับคุณชูข่ายมาร่วมงานกันค่ะ นอกจากพระเอกกับนางเอกแล้วนะคะ ก็ยังมีตัวละครอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งก็ได้ดารานะคะ ที่พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนิวจุนเฟิงนะคะ หรือว่าซูหลิงเย่ค่ะ ก็มาอยู่ในละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ ทั้งคู่นี้มีหน้าตาที่ดีรูปร่างที่โคตรจะดี แล้วก็ความสามารถในการแสดงนะคะ พวกเราก็ได้เห็นมาหลายเรื่องแล้วมีความโดดเด่นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในแนวแบบนี้พวกเราก็ต้องรอดูอีกนะคะ ใน Story of Joy นั่นเองค่ะ แล้วดาราอาวุโสนะคะ ที่จะมามีบทบาทกับชีวิตของตัวละครนางเอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ คุณยายคุณย่านะคะ ก็คือคุณเหอไซเฟยค่ะ คุณเหอไซเฟย แล้วก็คุณอูเหยียนซูนั่นเองนะคะ โอ้โห คุ้นหน้าคุ้นตาผู้อาวุโสทั้งสองท่านนี้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ เรื่องนี้นะคะ มีการถ่ายทำกันอยู่อย่างขมักเขม้นเลย แล้วก็ใกล้จะจบมากๆแล้วนะคะ แล้วก็หวานก็เชื่อว่าเราจะได้เห็นคลิปหวานๆนะคะ ของคุณหยางจือแล้วก็คุณชูข่ายออกมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะ มันเป็นแนวของความรักความอบอุ่นนะคะ ที่พร้อมที่จะช่วย support ซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ในระหว่างที่เรารอละครเรื่องใหม่ให้ออนไลน์นะคะ ละครของคุณหยางจือกับคุณชูข่ายเรื่อง Story of Joy นะคะ เราก็ดูเรื่องอื่นรอไปพ พลางๆก่อนนะคะเราก็มาเมาท์มอยคุยกันค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเจ้าภาพของเรื่องนี้ก็เน้นอีกทีว่าทาง Tencent Video นั่นเองค่ะก็เป็นปกติเนาะเดี๋ยวถ้าถ่ายทำเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็คงเปิดให้จองกันนะคะก็จะมีคนจองล่วงหน้าอยู่เป็นจำนวนมากอยู่แล้วโดยปกตินะคะหวานขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ